ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม Demon Warrior นะครับผม ก็ตอนนี้มันมี map มาใหม่นะ ก็ ของ map ของอะไรนะ เนี่ยมุเกนอ่ารถไฟมุเกนนะ ต้องเวลสองร้อย สิบนะ อ่า ต้องเวลสองร้อยสิบนะครับผม ถึงจะมาโลกนี้ได้ แล้วก็ใช้เงิน แปดสิบ บี ก็คือ แปดร้อยเอ้ยแปดสิบล้าน billion อ่า ประมาณนั้นถึงจะมาโลกนี้ได้นะ ตอนนี้ผมก็เพิ่งมาโลกนี้ได้เลย เป็น เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยอ่ะ <laughs> เพิ่งแบบ เก็บเงินฟาร์มมาได้อย่างงี้เออ โอ้ตัวใหม่ก็เยอะอยู่นะ ถ้าดูเลนโกคูดิ หน้า โอ้โห อะไรไม่รู้นะ อืมพวกสัตว์เลี้ยงก็โอเคนะ หน้าตาก็ หลบลิขสิทธิ์ <laughs> เขาหลบลิขสิทธิ์นะเออ ก็ไปดูด่านกันนะ ว่าเรา จะได้เงินสักเท่าไหร่ด่านนี้ โลกนี้แล้วกัน โอ้ สู้ในรถไฟด้วย โลกนี้น่าสู้ยากเอาเรื่องอยู่นะ อุ้ย ผมว่าสู้ยากว่ะ เอาจริง อ๋อ มันจะมีแบบ ข้างบนด้วยเนี่ยว่ะ เสียงคลิกเมาส์เข้าเข้าอันนี้เปล่าวะ ไปฝั่งนั้นได้ปะไม่ได้ โอเค ก็ได้เงินเยอะอยู่นะครับผม ไอ้สอง สอง billion ปะ ได้ทีละสองทีละหนึ่งไม่รู้ ได้เยอะอยู่เหมือนกัน โอเค อันนี้ไปแล้วกัน กด auto ไว้แล้วกัน ขี้เกียจคลิกละ อืม ได้เยอะเอาเรื่องนะ เงินอ่ะ อ่า ได้ดาบใหม่มา สามสิบเปอร์เซ็นต์โอกาส drop มา โอเค อืม แต่มันก็ไม่มีอะไรเพิ่มมาใหม่นะ ไอ้ตรงรถไฟก็ อ่า ตรงตัวละครอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ ตรงเนี้ย ยัง ยังไม่ ยังไม่เข้ามานะ ต้องรอเขาอัปเดตมาอีกทีนึง นะ อ่า จะว่าไปก็ ไอ้นี่ skill มันมีชื่อท่าขึ้นแล้วนี่หว่าใช่ไหม เมื่อกี้เห็นอยู่ เขาปรับใหม่นะ ก็ถือว่าสวยอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เหมือนจะสู้ยากนะ ดูเลือดผมดิ แป๊บเดียวก็ลดพอบลดพอบแล้ว สู้ยากจริง โอเค ต้องมี skill นะ พวกเนี้ย สู้ได้แบบง่ายๆหน่อย ไม่มี skill นี่สู้ยากเลยนะ หรือว่าเปลี่ยนเป็นอันนี้ดิ แป๊บนะ ขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้แป๊บนึง กินยะ กินยะ กินตะดิ กินยะหรือ ชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะ กินยะหรือเกนตะ <laughs> เกนตะมันไอ้นั่นอะไรนะ โคนัน เออ เกนตะมันโคนันละ ต้องกินยะ ใช่ปะ มันขอดูดเลือดกัน เออ ตีไป ตอนนี้ถือว่าแบบ ใช้ผ่านด่านแบบชิวๆเลยนะครับผม ก็ ตัวเกนยะน่ะ ไม่มีตัวไหนสู้ได้แล้ว พวก Legendary อะไรพวกนี้ก็สู้ไม่ได้หรอก <laughs> มันดูดเลือดไง ตัวมันโกงไอ้ตัวนี้ เออ แต่มันจะตีเบาหน่อยนะ อยู่ที่ stamina ไอ้ stamina stat ของเรา ว่ามันจะตีเข้าที่เท่าไหร่เท่าไหร่ ก็ตามนั้นนะ เราตีแรงมันก็ตีแรงให้ โอเค ตายยากหน่อยนะ กิน กิน กินยาเหรอ ไม่ใช่กินตะ อย่าพูดกินตะเฉยเลย <laughs> เป็นไง เลือดเต็ม โอ้ย เต็มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ <laughs> ใครมีตอนนี้ก็ฟาร์มเงินชิวๆเลยนะ แล้วผ่านด่านแบบชิวๆ โคตรชอบอ่ะ กิน กินยาตอนนี้ เป็น rank uncommon นะ ใช่ไหม หรือ common นั่นแหละ แต่โหดนะ โหดพวก โหดกว่าพวกไอ้ regen ผมแนะนำเลย ใครยังไม่มีนะ พี วี พี นี่ผมไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามันดูดเลือดหรือเปล่า แต่ พี อี นี่มันโกงมาก โอเค มานะ ดูดเลือดไปฮะ โอเค เต็มละ <laughs> โกงจริงตัวเนี้ย เดี๋ยวมันมีหัวอะไรด้วย <laughs> หัวมันหลุดเหรอ ใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวมันบั๊ก บั๊กติดข้างในรถไฟหรือเปล่า ใต้รถไฟเมื่อกี้ ไม่เห็นไหม <laughs> มันมีอะไรไม่รู้หัวกระเด็นออกมา ว้าว แป๊บเดียวแบบ เงินได้อย่างเยอะอะ ฟาร์มฟาร์มเงินไปนะ เผื่อจะมีพวกเขาอัปเดตมาแล้วใช้เงินเยอะ ฟาร์มเวลฟาร์มเงินไหม ใครว่าง ผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ ทำงานเลิกมาไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ นานๆทีจะได้มาเล่นนะ ใครรอคลิปไหนก็ ขอโทษด้วยนะผม <laughs> ขอโทษที่ให้รอ ขีดจะร้อยแปดสิบแล้วนะ ร้อยเจ็ดสี่ละ อะไรนะ เหมือนนักมวยปั้มเลยเว้ย <laughs> ใส่หมวกแบบ โอ้โห โอเค เต็มหลอดนะ เลือด ไม่ต้องกลัวหมดนะ มีตัวเนี้ย เอาเรื่องนะ จะร้อยแปดสิบแล้วทุกคน อ๋ออ๋อไอติดมุมติดมุม เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ได้เลยติดมุมนะ เราได้ดาบแค่อันเดียวเองเหรอ แต่ดาบอันใหม่มันก็สองพันกว่าเลยนะ ไอ้โจมตีอ่ะ พอถ้าเอาไปฟิวชั่นอีกก็น่าจะสามพัน สามพัน สี่พัน เกือบสามพัน เอ้ย เกือบสี่พันดิ เกือบสามพันหาได้ละ เคสตีมา ไม่มีตัวโหดกว่านี้แล้วเหรอ เกนยาบอก <laughs> มาเลยอะเข้ามาเลย ชิวๆอะ ยืนนิ่งๆให้ตีเลยน่ะ อ่ะ skill ไป โอ้โห อันนี้ยืนนิ่งๆแล้วน่ะ <laughs> โอเค lucky potion มา ได้มา สี่ร้อยห้าสิบ อ้าว เน็ตไม่ดีละอ่ะ สี่ร้อยห้าสิบ billion นะ เมื่อกี้ได้มา teleport ตรงนี้ผมก็ ครบหมดแล้ว แผนที่ ตรงนี้น่าจะต้องรอนะ เร็วๆนี้เห็นไหม mission คิดว่าน่าจะเป็นพวกอากาศะแล้วก็ ทันจิโร่นะ ที่ที่จะมา ใน mission พวกเนี้ย อ่า ส่วนอันนี้ก็เป็นดาบ ดาบที่ได้มานะ ก็จากโลกนี้ สองพันสาม อันนี้คำ uncommon อันนี้ epic นะ epic ตัวนี้ผมได้มาจากการ login ออนไลน์นะ นี่ ตรงนี้เลย รอ รอรับไปเลยนี่ แต่ แต่ตัวนี้ผม เสียดายรับไปก่อน ได้ไอ้นี่มา ได้โอเวอร์ไนมา เออ อืม ตอนนี้ก็หนึ่งพันแล้วนะ ไปแบบไอ้ฟิล ฟิลร่างทองมา <laughs> โอเค ถึงเวลาผมรีตัวละ เกิดใหม่นะ บิง โอ้โห rebirth สิบสองรอบแล้ว สิบสามรอบน่าจะแบบ หืม เอ้ย จะว่าไป สิบสามรอบมันมีไอ้นี่อีกนะ อะไรนะ สัตว์เลี้ยงมาเพิ่ม เออ ในโลกสองนะ เดี๋ยวพาไปดูนะ ก็ตรงนี้เลย ทีมสัตว์เลี้ยงนะ นี่ มันก็จะมีสิบสี่รอบเลยเหรอ โห ไม่รู้ใช้เท่าไหร่นะ ต้องใช้เลือดน่ะ แต่ตรงนี้ใช้หนึ่งพันหนึ่งร้อย อันนี้น่าจะสองพัน ประมาณนั้น <laughs> เดาๆนะ เตียวเวลหน่อย เวลสามห้าไว้ โอเคตีแล้ว จริงๆมันสามารถตีรวบได้นะ ตีแบบ เนี่ยแบบนั้น เนี่ยนะเห็นไหม มันตีได้สองตัวนะ อ่า อันนี้ทริคแบบเก็บเวลดีๆนะ บางอันก็ไม่ถึงนะ ตีไม่ถึง แล้วดู แล้วดูสัตว์เลี้ยงที่ต้องซื้อ สองที <laughs> แต่ผมจะไม่ซื้อนะ ผมจะ เอ เอฟ เค เอา เอ เอฟ เค มันโอกาสได้เยอะกว่า ได้ตัวดีกว่าด้วย ไม่เสียเงิน อ่า ก็พวกตัวละครแล้วนี้ยังไม่ ยังไม่มีอัปเดตเข้ามานะ มันต้อง รอ รอ mission นะ ตรงนี้เลย จะมีรออัปเดตมาอีกทีนะ ก็ประมาณนั้นนะ คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากฮะ ก็มา ดูด่านว่ามันได้เงินเท่าไหร่ มาดูอะไรมันมีอะไรบ้างตรงนี้ สัตว์เลี้ยงเอ่ยแล้วนี้ ก็วันนี้เลย ไว้ผมไปฟาร์มนอกรอบนะ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้มา เล่นใหม่ อ่า เรามีเวลาว่างผมจะมา เล่นให้ดูนะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย เฮ้ย ลืมกดกระดิ่งดิ <laughs>